ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่สถานีฟูคุอินะครับ เรากำลังจะเดินทางไป museum นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกนะครับ ที่จังหวัดฟูคุอินะครับ ที่หน้าสถานีที่เราจะเดินทางไปเราจะนั่งรถเมล์ไปก่อนเอ้ยนั่งรถไฟไปก่อนนะครับต้องค่อยนั่งรถบัสต่อ โอ้โหดูยังเป็นไดโนเสาร์ยายหนูถูกใจมากเลย เจอไดโนเสาร์อ่ะ รักไดโนเสาร์ไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋ว one day pass ในนี้นะครับ ก็จะมีตั๋ว one day pass ขายอยู่ในนี้ นี่ โอ้โห สถานีน่ารักมากเลย เป็นไดโนเสาร์ไปหมดเลย ดูสิ มีไดโนเสาร์ให้นั่งด้วย มีเปียโนไดโนเสาร์ด้วยดูสิ เล่นเปียโนได้ด้วยเหรอ ตอนนี้เราลงรถบัสมาที่สถานีคัตสึยาม่าแล้วนะครับ เราจะต้องไปขึ้นที่ชานชาลา1ในตอนบ่าย 2เป๊ะ นี่มีไดโนเสาร์ด้วย ตอนนี้ทุกคนก็กำลังช้อปปิ้งน้ำอยู่ เดี๋ยวรถบัสก็จะมาแล้วนะครับ นี่รถไฟลงมาตรงนี้เลย รถไฟแบบ local มากเลย นี่มีไดโนเสาร์ตัวเล็กด้วย เล็กๆ ตัวเล็กๆ เห็นไดโนเสาร์ไหม รถบัสมาแล้ว เราจะขึ้นรถบัสไปดูไดโนเสาร์กันนะคะ ที่นี่เป็น museum ที่มีไดโนเสาร์ตัวเต็มตัวเป็นโครงกระดูกอ่ะ 48 ตัว คือเยอะอันดับต้นๆของโลกเลย โอ้โห เข้าคิวนิดหนึ่ง เอาบัตรมา บัตรมาแม่ ขึ้นฟรี บัตรขาวอ่ะ เรามาถึงแล้ว มีร้านอาหารด้วย จะได้กินไหมล่ะเนาะ ว่าเราเข้าไปเที่ยวก่อน เหรอ อาหารเป็นรูปไดโนเสาร์ใช่ไหม ก็มารอกินข้าวที่เราก็รอตรงนี้อยู่แล้ว
โอ้ยต้องออกจากนี่บ่ายตอนบ่าย 3 โมง ไม่งั้นไม่ทัน
เข้ามาจอดตรงนี้เลยดูสิ bus stop แล้วก็กินข้าวรอแล้วก็ขึ้นได้ มีไดโนเสาร์ปะยังไม่ทันเนาะ โอ้โห เด็กเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แอบอลังการครับ ตอนนี้หมอกลงด้วยนะ ถ้าใครไปปราสาทฟูคุอินี่เป็นแบบปราสาทอยู่เหนือทะเลหมอกเลยนะ แต่พอดีผมจะพาลูกมาดูไดโนเสาร์ <laughs> ก็เลยเน้นมาที่ไดโนเสาร์เราก็เลยไม่ได้ไปปราสาทฟูกุอิเลย เข้าทางไหนนะ เราซื้อ one day pass มานะครับ เพราะฉะนั้น one day pass มันรวมรถไฟรวมรถบัส แล้วก็รวมค่าเข้าหมดละ 1,700 เยนเท่านั้นเองครับ ถูกมาก นี่ข้างหน้าเป็นทางเข้าเนาะ ข้างในน่าจะร้อนน่าดู เดี๋ยวเราลองว่าเจหนูต้องตื่นเต้นแน่นอน นี่ทางเข้าครับ เราเข้ามาแล้วนะครับ มีคิดรูมด้วยเหรอ อุ้ยอุ้ยไดโนเสาร์ขยับได้ชาแนล มันขยับได้ด้วย ไดโนเสาร์ มันยืนอยู่เห็นไหม
เราดูซิเห็นไหม มันมีกำเนิดไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ เราเดินจากข้างล่างขึ้นข้างบนใช่ไหม
ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โห เข้าไปเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นหินนะครับ หินที่มีไดโนเสาร์อยู่ อันนี้เป็นตัวหนอนปะ นี่โอ้ยนี่จับได้เปล่าวะ
สตูน
อันนี้คือต้นไม้กลายเป็นหิน
ซีลิลลี่
ต้นของจริงดิ ไม่ของจริงของจริง
โอ้ ซีลิลลี่
อันนี้อะไรปลา
นี่คืออะไร
กระดูกปลา
ฉลาม
โอ้โหนี่ อันนี้ตัวเต็มตัวเลยชาแนล กระดูกเต็มตัวเลยชาแนล ของจริงดิ อยู่นี่มันใหญ่มากเลยนะ อันนี้อาจจะไม่จริง ถ้าจริงมันจะมีชื่อ โอ้โห ตัวใหญ่มากตัวอะไรวะเนี่ย ดูกระดูกไดโนเสาร์นี่ตัวนี้ไอตัวคอยาวเนี่ย
เนี่ยมันจะ
โอ้ย เสียงไดโนเสาร์
อันนี้มัน
อ๋อนี่ไง เขาทำให้ดูว่านี่มันเป็นโครงกระดูกตัวนี้เป็นอย่างนี้มันนอนตายยังไง เนี่ยใหญ่มาก ไปมาวนไป
เรามาขึ้นปีนกัน เสียงมันมาจากด้านหลังนะข้างบน
โอ้โหเยอะมากนี้48ตัวเยอะที่สุดต้นๆของโลกอ่ะ กระดูกจริงทั้งหมดนะ แนว นั่งกลัวไดโนเสาร์เดี๋ย โอ้ยระวังกอดไว้ก่อนนะโอ้ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะกอดไว้กอดไว้กอดไว้ อยากดูไหมอยากจับไหม ไม่เหรอคะไปดูกระดูกโครงกระดูกไดโนเสาร์มาเร็วทางนี้ก่อนมา โอ้เยอะมาก เยอะจริง ตั้งแต่ตัวเล็กๆยันตัวใหญ่ๆเลย ใหญ่มาก โหใหญ่มากอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ่านชื่อไม่ออกอ่านยาก เดี๋ยวเราดูในกระดูกก่อนค่อยไปดูหินเนาะไม่หินด้วย โอ้โหตัวโคตรใหญ่ คืออย่างที่อื่นเนี่ยบางทีเนี่ย มันจะไม่เต็มตัวนะมันจะเป็นเรซินทำเลียนแบบมันบางส่วนที่หายไปไงแต่อันนี้คือเต็มตัวนะกระดูกเต็มตัวไม่มีเรซินเลยของจริงทั้งหมด มีฟันด้วย ฟันแบบยังใหญ่ โอ้โหใหญ่มาก อุ้ยนี่มันใหญ่จริงๆเลย โอ้โห หนูกลัวไหมเนี่ย นี่หัวไทแรนโนซอรัส อลังจริงอันนี้ยอมรับว่ามันเยอะมากเลยอะ มันเยอะมากบอกเลยว่ามันเยอะจริงๆดูตัวโคตรใหญ่นี่ไอตัวนั้นมันใหญ่มากขึ้นไปข้างบนเลย สภาพสมบูรณ์มากเลยดูหัวสิ มันน่าจะทำให้ไปที่ทางเดินขึ้นไปดูบนยอดได้นะเพราะตัวมันใหญ่ ทำบอกว่าอ๋อทำอยู่ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเป็นทีวีเลียนแบบ ใหญ่มาก นี่คือยังอยู่ในหินอยู่เลยอ่ะอันเนี้ยยังไม่ได้ขุดออกมา โอ้โห อันนี้ซากหาง อลังการ โอ้ยตัวนี้มันมีจะงอย อุ้ยนี่ไทรเซราทอปนี่หายากนะเนี่ย มีเว้ย โอ้โห มีทุกพันธุ์เลยอะ ไทรเซราทอปส์ตัวโปรดของป๊าเลย เท่ เท่สุด อันนี้ไอตัวที่มันหัวเป็นเอาไว้หัวแข็งๆใช่ไหม กะโหลกหนามาก นี่เต่ายักษ์ สุดยอดมาก เยอะมากจริง เยอะเวอร์วัง เนี่ยตัวมัน โอ้ คือทั้งหมดนี่ไม่มีเรซินเลยนะ คือกระดูกจริงทั้งหมดที่ขุดออกมาเลยอะ แต่ถ้าเราไปที่บางที่อะมันก็จะมีเรซินปนเข้ามานะ อันนี้แบบสุดยอดมาก เขาขุดอย่างดีเลย อันนี้คือเจอที่ญี่ปุ่นนะ อันนี้คือคนอ๋อรูปคนขุดใช่ไหม โอ้โหกระดูก อันนี้แรปเตอร์ อ๋อที่นี่มันจะมีแรปเตอร์พันธุ์ที่เป็นเฉพาะ ที่เกิดในญี่ปุ่นคือฟูคุอิแรปเตอร์นะครับ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนนะ โอ้ตัวนี้ที่มันแขนเป็นนกไงใน Jurassic Park อ่ะ นี่ ตัวนี้เลยแน่เลย มีแขนเป็นนกเห็นไหม โอ้โห นี่ตัวใหญ่มาก ไดโนเสาร์เต็มตัว 48 ตัว อันดับ 3 ของโลกนะครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้อะ มันจะเป็นฟอสซิลทั้งนั้นเลยนะ ฝั่งเนี้ย ฟอสซิล ใช่ไหม ถ้าใครอยากมีรายละเอียดอ่านรายละเอียดก็ต้องมาดูเองนะ เพราะว่ามันเยอะมากเลย ผมไม่สามารถนั่งอ่านให้หมดได้ เพราะว่าต้องทำเวลาเดี๋ยวตกรถไฟ กลับนากาโน่ไม่ทัน ยุ่งเลยนะทีนี้ โอ้โห อันนี้เป็นฟอสซิล เป็นหิน ถ้าใครที่ชอบอะไรแบบนี้น่าจะชอบมากนะ มันดีมากโอ้ยนี่ไอตัวนี้ แมงดาทะเลโบราณบอก
噴化石。
อันนี้อึด้วยเว้ย อึก็มี อึมัน โอ้ นี่เป็นบันไดเป็นหอยโบราณเต็มเลย หอยที่กลายเป็นหิน นี่เขาจำลองพื้นที่โบราณของฟูคุอินะ นี่จะเป็นหินนะครับ หินโอ้โหเยอะมาก เราไปดูอ่ะมันน่าจะเป็นสไตล์คริสตัลนะตรงนั้นอ่ะอลังมองไปดิเต็มไปหมดเลย นี่เป็นคริสตัล ก็เป็นหินเนาะพวก amethyst อะไรอย่างเงี้ยนะ amethyst ตรงนี้อันนี้มันไปหาดูได้ตามจิวเวลรี่แฟร์ไม่มีอะไร ธรรมดา ส่วนนี้จะเป็นหินโบราณ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะมันขึ้นไปได้ อ้อมมาอีกด้านหนึ่ง โอ้โห กระดูกใหญ่มาก กระดูกใหญ่มาก ลังมาก ไอตัวนี้สุดๆเลย ครบแบบครบมากอ่ะกระดูกอ่ะแบบ ครบมากอ่ะ ไปถึงหางแล้วก็ซากมัน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
はい。
F2 ขึ้นทางนี้ได้โอ้โหเฮ้ยเราเฉี่ยวหางมันบนหัวเลยอ่ะ หางมันเฉี่ยวหัวเลยนะเนี่ย โอ้โห ใหญ่มากไอ้คอยาวเนี่ยกินพืชอ่ะตัวกินพืชอ่ะ โอ้โห อันนี้คอมันแหย่เข้าไปในต้นไม้เหรอ ทำให้มันเหมือนกำลังกินอันนั้นอยู่กินพืชอยู่ อันนี้นี่คอมันยาวนี่อันนี้ตัวสร้างเลียนแบบ มันสามารถยืดตัวขึ้นไปได้ถึงนั่นเลยนะ นี่หัวมันอยู่นี่หัวมัน อ๋อตรงนี้เป็นโซนเลียนแบบนะดูดิขยับได้ด้วย มีจำลองเสียงร้องมันด้วยนะ โอ้โหอลังการสุดยอดเลยอะ มีเกือบทุกสายพันธุ์เลย ใหญ่มากดูดิ โอ้โห นี่ไทรเซราทอป ตัวโปรดป๊าเลย โดมนี่ก็ทำสไตล์เป็นรูปแบบท้องฟ้านะ โดมข้างบน เรามาดูหินสิ เสียงมันก้องด้วยนะ โอ้ นี่หิน นี่หิน โอ้ยอันนี้ปลาเว้ยกะโหลกปลา กะโหลกปลา นี่เป็นปลาแบบปลาประหลาดอ่ะ มีเมกาโลดอนบอกว่าวะ โอ้โห สั่นขี้มูกซะแบบว่าดังมาก สุดยอดเลย อันนี้เป็นคล้ายๆกับจิ้งจก โคตรเท่ ดู มันเป็นกระดูกขึ้นไปเลยอ่ะ ยังโหด เฮ้ย ตัวที่ไม่เคยเห็นหลายตัวเยอะมากเลยนะเนี่ย อุ้ยเต่ายักษ์ โอ้ยตัวนี้ที่มันโหดๆที่มันอยู่ในจูราสสิคพาร์คไงตัวใหญ่ๆอ่ะ นี่หอย แอมโมไนท์เนี่ยเลย โคตรอลังการใหญ่มาก นี่ไงไอตัวใหญ่ๆที่มันออกมากินแน่ๆเลยเนี่ยตัวใหญ่ๆใหญ่มากเลย เต่าโคตรใหญ่เต่าอะไรวะเนี่ย เต่าโคตรใหญ่ นี่ตัวที่บินได้ไง เนี่ยไอตัวที่บินได้ จะปากแหลมๆอ่ะ อันนี้ตัวตะภาพน้ำยักษ์ไม่ใช่ตะภาพน้ำไอตัวนี้มัน โห อันนี้คือ จำลองคนป่ะ กูไม่นึกว่าจะอลังขนาดนี้นะ มาแบบมาเอาใจลูกเฉย โอ้โหอลังการสุดยอดเลย เหยี่ยวก็มีเว้ย ว่ามันเจริญเติบโตไปเป็นร่างไหนบ้างใช่ไหม ชาแนล
ขายาวขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นตัวอะไร โอ้อลังการอุ้ยมีกระดูกคนโบราณด้วยไปดูกัน แต่ป้าเคยไปดูมนุษย์คนแรกของโลกแล้วนะลูซี่ที่เอธิโอเปีย นี่ โอ้โหโครงกระดูกมนุษย์โบราณ อุ้ย ฝั่งนี้โคตรโหดเลย แมมมอสบอกว่าวะ อุ้ยกวางกวางไม่อย่างเท่ กวางอย่างเท่อะแมมมอส
นางไป
อลังมาก เจ้าอยู่ตรงกลางเธอ ตรงกลาง อันนี้คืออะไรอะตัวอะไรอะคางแม่ง มันหมู แต่มีจะงอยอยู่ตรงคาง โอ้โหแมมมอสมันใหญ่มาก โอ้โหอลังสุดยอด อันนี้ตัวอะไรอะฮิปโปอะ ตัวโคตรประหลาด มันมีอยู่ในโลกจริงๆเหรอเนี่ยสงสัยมากเลย นี่คือว่านี่แค่มดปลวกแล้วนะเทียบกับตัวพวกนั้นเนี่ย โอ้โห เนี่ยนก กระดูกนกโบราณ อลังอ่ะ
แล้วมันก็แตก
ป๊าป๊าอีโกอีโกอีโก
Eagle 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 อ่ะ eagle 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 อ่ะ
อีโก
eagle
ป๊าป๊าถ่ายรูปอีโก
ถ่ายแล้วนี่ถ่ายกับชาแนลเลยนะเห็นไหมเนี่ยดูดิชาแนลมาอยู่กับอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ไดโนเสาร์อ่ะ
ไดโนเสาร์
เต็มไปหมดเลยระวังตกนะระวังตกนะ
ป๊าป๊าไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เยอะมากเลย โอ้โหอลังนะอลังนะ โอ้โห มีแต่ตัวไม่เคยเห็นบางตัวไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะ ขนมาก
นะคะลูกมาดูตรง
แต่ว่าเขารู้ได้ไงมันมีขนนะ เนาะ ใช่ไหมชาแนล
อีเกิลหรือเปล่า
ใช่ไหมเขารู้ได้ไงมันมีขนใช่ ใช่ทีสะท้อนเลยใช่ไหม นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย ตัวเนี้ย เราดู ยาวมาแบบมันยาวไปไหนเนี่ย ตัวอะไรวะ โอ้โหคือมันยาวมากตัวอะไรวะเนี่ย คือมันใหญ่มากอะ เขี้ยวมีเขี้ยวด้วย อันนี้ก็คือกะโหลก โอ้สุดยอดที่เนี่ย ไอตัวนี้เหมือนเคยในจูราสสิคปาร์คนะที่มีเขาสองจงอย มียันม้าดูดิม้าโบราณ ดูดิมันกะโหลกไล่มาแต่ละอันโหดมากเลย กลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวแล้วแหละ
แล้ว ตัวมันใหญ่เห็นไหม นะ แต่ขามัน
ขามันเล็กนิดเดียว
ตัวขามันแค่นั้นมันเดินได้ยังไง สงสัยมันเดินได้ยังไงขาแค่นั้นอะ
ขาไว้
มันทำไม่ทำอะไรขามัน
ยกขาให้มันสูงขึ้นจากดินนิดหนึ่ง
อะ
เอาไว้ค้ำ
เออใช่ไหม ชอบไหมชาแนลชอบไหม
มันต้องคาน
มันต้องคานเอาใช่ไหมโอ้ยรู้ด้วยเหรอมันต้องคานเอา ฮะ
ไดโนเสาร์มันต้องคานเอา
ขั้นสูงสุดมันเป็นอะไรเออนี่มี
แนวดูนี่ดิ โอ้ นั่นไทรเซราทอปไอ้มันเราไม่ได้เข้ามาในห้องนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ เรามาแล้ว ดู อ๋อเรามาแล้วนะแต่เราดูอีกมุมหนึ่งอาชแนลลองเดิน จะลิงกังอะเดี๋ยว
ไปช่วยด้วย
ด้านขวามือนี่เป็น Dino Library นะ มีห้องสมุดด้วยถ้ามีเวลาก็มาดู อันนี้มันเป็นภาพแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โอ๊ย มีไดโนเสาร์ตรงหน้าใช่ไหมเห็นไหม เห็นไหม
มีหลายห้อง
ใหญ่มาก อ๋อนี่เขาทำอันนี้เป็นน่าจะเป็นไอตัวฟูกุอิแรปเตอร์ โอ้
ตัวนี้มันตัวใหญ่มากดิ
เหรอกระดูกมันเห็นกระดูกมันไหม
มันหยิบไม่ได้ ปลานิ่มไม่บางนิ่มบางมาก
เออ ฟ้าหนักแล้วแบบมันไม่ไหวแล้ว ดูเองเลย
เนี่ยมันดีได้
อันนี้ก็เล่นได้อาจารย์ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้ก็เล่นได้ อันนี้ก็เล่นได้ แต่อันนี้ก็เล่นได้ ปีนขึ้นไป ชั้นสุดท้าย
จะขึ้นหรือลง
ผมนี่
ปลา
ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรเลย
ดูเวลา
ฮัลโหลอีก15 นาที
ก็ชั้นสุดท้าย เอาทีนี้ลง ชั้นสุดท้ายเนี่ย
ใน
ชั้นสุดท้าย
ป๊าป๊าอย่างไร
เชียงไดโนเสาร์
เชียงไดโนเสาร์อะไร
ทำไมเราดูตอนนี้เราจะจำได้ไหม เคยมาเห็น
เขากลัวไดโนเสาร์และชาแนลนะ
โอ้
เฮ้ยเสียงมาจากไหน
ได้แล้วนั่งไหม
จะไม่มีเสียงอย่างไร
อ๋อมันเป็นทีวี
ป๊าป๊าไม่ไป
นี่ โอ้โหตรงนี้สวยมากเลย
ป๊าป๊า
ไม่มันเป็นจอเฉยๆมันเป็นจอทีวีไม่มีหรอก เนี่ยมันเป็นจอทีวีใหญ่ๆเห็นไหม ไอ้ เอออย่าอลังการมาก เนาะดูไหมไปดูไดโนเสาร์ไหม ฮะ ดูไหม โอ้มันกัดกัน ลังมากเลยชาแนลเอ้ย อ่ะ
ทำไมในนี้มืด ทำไมในนี้มืด
เขาปิดไฟ โอ้โหอันนี้คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นของปลอมนะแต่ไอ้ตรงห้องกลางของจริง
ทำไมพี่เอา
เนี่ยของปลอมหมายถึงว่าใช้เรซินทำอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคครับ ข้างบนนี่ก็ทางออกแล้วเนี่ย โอ้ยตรงนี้มีไดโนเสาร์ขาวอยู่ ทางออกไปไหนเนาะออกไปด้านหน้าหรือเปล่า
ออกไปด้านหน้า
ใช่ออกไปด้านหน้าจริงๆด้วย
อ้าว ทำไมมีทางออกด้วยอ่ะ
โอเคจบแล้วนะครับผม เราก็มาถึงตรงทางออกแล้วมีไดโนเสาร์ซามูไรด้วย มี shop and restaurant อยู่ข้างหน้า
มันกำลังกินกระดูก
ไหนเรามาดู shop and restaurant นี่มีอะไรขาย อ๋อตรงนู้นนู้น shop and restaurant
ป๊าป๊าอยากไปเล่นทำที่ดำที่
ฮัมตี้ดัมตี้คืออะไรอ่ะ
ทำที่ดำที่คือที่โยนอะ
เหรอที่หยอดอ่ะเหรอ อาหารที่นี่เป็นแบบว่าเป็นไดโนเสาร์นะ เราไม่มีเวลากิน เวลาเรามีจำกัด โอ้โหดู ไทแรนโนซอรัสด้วย เสียดายจังเลยอดกิน